สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับอีหล่าหมอนกิ่วเหมือนเก่าเช่นเดิมนะพี่น้องเด้อ
คนข้างบ้าน
เพิ่มเติมคือ
คนข้างบ้านเหมือนเก่าเช่นเดิม
<laughs> คนข้างบ้านค่ะ คนข้างๆล่ะพี่น้องมื้อนี้ชวนพี่น้องมากิน ปาดยำถาดใหญ่ถาดยักษ์อลังการมากเพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่ๆค่ะ ว้ายยำสูตรปลาร้าพี่น้องน้ำลายแตกสวดๆใส่อันนี้ค่ะอีหยังเกาะทั้งนั้น อันอันนี้เป็น ปูอัดค่ะพี่น้องปูอัดปูเบนโตะ มีหมูยอชิ้นใหญ่ๆแล้วก็กุ้งสดค่ะข้างล่างเป็น อีหยังนี่ข้าวโพด เนี่ยข้าวโพดพี่น้อง <laughs> ข้าวโพดฝักใหญ่ๆหั่นใส่ในนี้แล้วแล้วก็หอมแขค่ะบักม่วงพร้อมพี่น้องมามามาแซ่บๆนำกันอย่าเว้าหลายค่ะ เพิ่นสิว่าเว้าหลาย <laughs> โอ๊ยลืมบอกเจ้าของเว้านำแน่มีน้องคนหนึ่ง
โอ้ เพิ่นว่าคนข้างบ้านบ่บ่ค่อยได้เว้าว่าติ
<laughs> เพิ่นว่า
เอาเอาเอาเลยเอา
เจ้าคือบ่ให้แฟนเจ้าเว้านำแน่เอื้อย <laughs> เพิ่นบ่เว้าแหมจ้ะ
โอ้ พี่น้องแซ่บ
อืม
อืม
ปาด อืม
เพิ่นว่ากินคำใหญ่ๆจั่งสิแซ่บว่าติ
อืม เบิ่นสองเบิ่นสามไปเลย อืม ข้าวโพดอยู่ข้างล่างเด้อ อืม อืม มันผสมกับบีบบักนาวใส่ อืม จวดจัดฟาดบึ้ม
สะใจขนาดเลย
อืม เสียงดูดอยู่ จัดมาเป็นภูเขาเลยมื้อนี้
อืม
อืม อืม แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บอีหลีพี่น้อง
อืม มาเด้อกินข้าวแลงนำกันค่ะ อืมนี่ข้าวแลงเลยมื้อนี้เด้อ ปาดบักพริกแบบ จัดเต็ม กินแบบซ่วงบะ
โอ้ เผ็ด
อืม อืม โอ้ยลืมบอกพี่น้องมันมีขนมเส้นกินความ ขนมเส้นใส่ไปนี่เด้อ ใส่นี่เด้อค่ะพี่น้องขนมเส้น บางคนว่ายำคือกินกับขนมเส้น ยำสูตรใส่ปลาร้ามันก็เลยกินขนมเส้นแซ่บอะ
ขนมเส้นกินกับหยังก็แซ่บ กินกับแฟนก็แซ่บ
แฟนคนใด
คนล่าสุดนี่ล่ะ
เดี๋ยว ไม่หลายคน อืม อืม กินแบบรั่วๆบ่ให้ขาดตอนเลยพี่น้อง
ว้าหมูยอ ชิ้นใหญ่ๆ
อืม กระเทียมดองโอ้ย ขี้คร้านแกะ อืม อืม อืมโอ้โหโคตรหวานเลย อืม บีบมะนาวใส่ มันผสมกันในกับบีบมะนาวใส่อืม ยางคักยางคัก
ลืมเอามะนาวนั่นมา
เอาบ่ ห้องบ้านห้องเกี่ยวกับแมวเนาะ อืม
น้ำลดในบ่แนวครับ เอาน้ำท่วมหลายจังหวัด
อืมขอนแก่นบ้านเฮา เมืองคัก
ก็น่ะลดอยู่
โควิดก็ระบาดโอ้ย
น้ำท่วมอยู่หน้าอยู่ขอนแก่นพี่น้อง จักสิได้กินบ่บุข้าวปีนี้ ท่วมตะ
บ้าน บ้านไก่ตี้
อืม
อืม เพิ่นว่าคนเฮากินข้าวแซ่บนอนหลับก็สิว่ามีความสุขหรอ บ่ต้องอิหยังมากมายค่ะ
แม่นอยู่เดะเนาะ
ตอนนี้ของกินข้าวแซ่บนอนหลับบ่
นอนหลับ กินข้าวก็แซ่บ
มันเหมือนเขาเริ่มกินอันนี้ป่ะ นี่ไหม
ข้าวโพด
อืมทั้ง โอ้
เอาเกิดมาไหมโอ้ไหวอยู่
ทั้งข้าวโพดทั้งบักม่วง พูดนะ เออ สดสดสด อืม อืม
โอ
มะม่วงผสม้
ขาดบักม่วงเมื่อกี้เนี่ยได้บักม่วงว้าแซ่บ
อืมอืมมะม่วงผสมเหมือนกัน
น่าแซ่บอยู่
เพราะว่าเขาเห็ด เขาเห็นผสมค่ะเพราะว่าต้องกินมะม่วงกลับนะ อืม เห็นปะ
อืม
อืม น่ากินกินแล้วพาน้องไปเล่นวัด พูดแต่ว่า อืม
สมัยเก่าอ่ะ
เอาพักมา อืม อืมมันก็บะม่วงเข้ากัน
อย่าเผลอถวงมาทางนี้ได้สวกอ่ะ
อืม อืม
ฉับจับพี่น้อง
อืม เขาเปิดกระบาดล่าสุดเนี่ย เดือนเมษา
เมษา
อืม
สงกรานต์ปีที่แล้วมิดจัดเลยบัดนี้
อืมแซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง โดนโดนกินดิ ถูกใจไม่แต่ต่ำ แบบนี้ย่ำ
ฝั่งนกนี้แหละมันกิ้ว ลุยกันมากัน
<laughs> ลุยกับเบิร์ดก้อนแล้ว อืม เห็น มันต้องไปเต้าเพชร ต้องอยากอายเพิ่นดอก
อืมเผ็ดเติม
<laughs> เห็นอยู่บ่
อย่างนี้แก่เผ็ด
แม่ของสิด่าเขาบอกว่าของ ว่าเขาพาของกินเผ็ดอะ
ไม่ดอกเนี่ยที่สีอย่างดา กินนมเปรี้ยวนมเจืดอยู่
แม่นว่า เสียงเพิ่นสิด่า
มันเป็นการแสดงเด้อเมียว่าเผ็ดปานใดดอก
น้ำตาไหล
นั่นแหละการแสดง
เผ็ดบ่เผ็ดก็จนเบิดแล้ววะ
เมียเพิ่นบ่ให้อยากกินบ่อยากให้กินเผ็ด
ล่ะ เขาเป็นลูกคุณหนูบ่
ไม่ใช่
คุณชายปลอมตัวมาแล้วบ่
อืม อ่ะ ค่อยหักเจ้า
อืม หมดเหรอ อืม
มันมัดมันมัด
โอ้ย ตรวจตรงไทย
หมูยอหมูยอ
เบิกของข้ามผู้แพ้ ให้คนเขาจะได้คอยได้
พังยกเผ็ด
โอ้ แสบจวดเลยเนาะ
ว่าได้สดน้ำอยู่เลยสดที่สุดคักเนาะ
สดไหม สดจะสองสามคำ จนมาเบิด <laughs> จนมาเบิดต้องคอยว่าลืมสดน้ำ อืม แสบ แสบน้ำหูน้ำตาไหล ใครอยู่น้ำไหลบ่เหี้ยผม
สุดยอดพี่น้อง
ขออนุญาตไปเห็นกับโบตัวเด้อพี่น้องเด้ออิ่มแล้วเบิดแล้วค่ะ แสบน้ำกัน <laughs> แสบน้ำกันไม่มือหนาเด้อพี่น้องเด้อถ้ามากะไลค์กดถูกใจกะกดแชร์ให้อีหล่าหมอนกิ่วแน่เด้อจ้ะอย่าลืมกดติดตามพร้อมเด้อจะได้เจอกันดูๆ <laughs> สำหรับมื้อนี้อีหล่าหมอนกิ่วกับ คนข้างๆก็สิขอลาไปก่อนเด้อจ้าโชคดีมีความสุขทุกผู้ทุกคนเด้อสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม